จะมาวิวา ให้สุข เรียนเชิญได้เลยนะครับผมบัตรธรรมดาในรอบนี้ครับผมพยายามคิดแล้วทำไมสตรอเบอรี่ไม่ได้จริงๆใครก็จะไป
ณเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพบกับรำวงสาวสวยย้อนยุคร่วมสมัย สิบสอง คณะดวงพร Amazing รุ่งนภาเมืองเพชร ศิวรินทร์เมืองเพชร การธิดาเมืองเพชร สามใบเถา เผินพิษวงจินดา ขวัญใจต่างกง เพชรโสภาดาวรวมใจ พรพรหมเมืองเพชร ชมพูนุชเมืองเพชร จันดารา และน้องโบนภาพรพบกับวงดนตรีเพื่อนใหม่น้ำเพชรณวัดดอนว่าพิกุลทองไปสนุกกันได้เลยครับ
สังได้บ่ หยุดเข็มของนาฬิกา บังสายตาเจ้าก็ ว่ากำลังบ่ได้
สิบนิ้ว ก้มกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ คณะกรรมการวัด ศิษยานุศิษย์ที่เคารพรัก ช่วงเวลาต่อจากนี้ เชิญท่านพบกับ อีกหนึ่งบรรยากาศความสุขและความบันเทิง ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที ในรูปแบบรำวงย้อนยุคร่วมสมัย พร้อมสาวนางรำที่สวยสดและงดงาม ล้วนคัดสรรมาให้ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติได้พบและสัมผัส ช่วงเวลาต่อจากนี้ เชิญท่านพบและสัม ผัดกับพวกเราทีมงาน เพื่อนใหม่ น้ำเพชรได้ณ โอกาสนี้ เชิญครับ กับพวกเราอาจารย์นักดนตรี จากถิ่นลูกนาขวางใหญ่เพื่อนใหม่น้ำเพชร ความสวยงามด้านหน้าเวทีจิตตาลีลาตรงนี้สิบสองคณะสิบสองเวที หนึ่งร้อยกว่าชีวิต ระบบเสียงซาวดีตรงนี้กับทีมงาน ซี เอ็ม เค ไรแอนด์ซาว ความรักการด้านหน้าเวทีตรงนี้ เจ๊แอลพรสวรรค์บ้านใหม่ เตรียมฝากผลงานการแสดงของพวกเราไว้ด้วย กับกองเชียร์เพื่อนใหม่นะเพชรติดตามได้ทางช่องทาง YouTube เพจ Facebook วงดนตรีเพื่อนใหม่ สามารถติดต่อได้ที่ทางโทรศัพท์มือถือ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์เก้า สี่สามห้าห้า ป่ายอดบอสใหญ่ใจดีเจ้าของวงเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่น้ำเพชรเปิดม่านทำการแสดงแล้วครับท่าน ช่วงนี้เข้าสู่รอบรำถวายมือบูชา
เลี้ยงควายไถนาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอา สบายใจ พ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา บ้านนาไม่กลัวสถานีโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนแต่เพลงสากลคนที่มองไปหัวฉันมัน ชอบทัศน ลูกทุ่ง เลี้ยงควายไถนาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอา สบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเพราะว่านาว่าฉันเอามาได้ บ้านนาไม่กลัว
แม่ยอดกาลียา การดา ซ่อนเป็นหออยู่ในกระถางก็ยังจะตกอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเสือหมอก โอ้โห ละชวนน้องแก้มแม่หมอนละชวนน้องเน็ตดอก พี่เป็นคนจน น่ารัก โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางจอ วันมือบอนวิงวอนอ่อนอ้อละปากหวานเจ้าเป็นหงเหินเอาบางเป็นหวานเป็นทูนหัวกลงจะกลัวลืมบ้านสวยเอ้ย เจ้าคิดถึงบ้านจริงๆเลย เจ้าพ่อชวนชม หน้า
ผ่านพ้นกันไปแล้วกันนะครับผมกับรอบในค่ำคืนนี้เป็นงานฉลองงานสมโภชแล้วกันในการทอดกฐินที่ผ่านมาด้วยนะวันนี้ก็น้องนางรำสิบสองคณะสิบสองเวทีเดี๋ยวให้พี่การแจ้งแล้วกันว่ามีคณะไหนบ้าง
เยอะกันเลยนะครับสำหรับทีมงานแรกนะครับผมเป็นหน้าที่ของทีมงานดวงพรอเมซิ่ง ขวัญใจตันกงนะครับเพชรโสภาดาวรมใจ พรพรหมเมืองเพชร
เหมาหนึ่งร้อยบาทนะฮะก็เห็นคณะกรรมการวัดบอกว่าหนึ่งร้อยบาทนี้เต้นได้ทั้งคืน
ใช่เลยน้อง
นะฮะจะมีตัวปั๊มแล้วกันนะครับผมที่ข้อแขนแล้วก็จะมีคณะกรรมการวัดคอยดูทางขึ้นอยู่นะครับผมคอยเช็คอยู่นะ
เสียเรื่นรมเด็ก เด็กว่าระมาสุขใจระใจเรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุข อา รำร้องเพลงนำมาไรรำเฮฮาทุ่งนาประสุขสนุกนาเย้ายวนวิญญา ณ กลิ้งดาวดาวมาสุขสมดังทรงสุขและสนุกพิโรธอยู่กับโลกชมดูรักทุกคนประจักษ์ความไมตรีรำวงนี้สุขสีเรื่นรม เอกมาเอกมาเอกมาระมาสุขใจระใจเรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุข พวกเราพวกเรายังเป็นทางการครับผมในรอบนี้ตั้งต้นกันในจังหวะรำวงนะ นำเสนอกันในผลงานเพลงรำวงดาวพระศุกร์ ดาวนา ร้องเพลงนำมาได้รำเฮฮาทุ่งนาประสุขสนุกนาเย้ายวนวิญญาณ กลิ้งดาวดาวพระสุขสมดังทรงสุขและสนุกไปโรอยู่กับผู้ชมรวมรักทุกคนประจักษ์ความไมตรีรำวงนี้และสุขเสรื่นรมเอกมาเอกมาเอกมาระมาสุขใจระใจเรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุข รำร้องเพลงนำมาได้รำเฮฮาทุ่งนาประสุขสนุกนาเย้ายวนวิญญาณ กลิ้งดาวดาวพระสุขสมดังทรงสุขและสนุกพิโรอยู่กับผู้ชมรวมรักทุกคนประจักษ์ความไมตรีรำวงนี้และสุขเสียเรื่นรมว่าเอกมาเอกมาเอกมาระมาสุข
ปล่อยเงา หรือว่ามีเศรษฐีมาบัว มาให้ยายแม่บัวแวะอยู่ที่หัวริมทาง เขาไปงานบวชที่ไหนกัน จะอยู่ไหน มองไปหน้าที่รักทำให้มีโผล่หน้า ให้กาไปว่าใจเธอหน้า ไม่มีแก้วตาเพราะงั้นปวดหัวใจ อยู่ไหน มองไปหน้า
All right, you ready?
Street Fighter six.